สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แม่ค่ะ
อืม <laughs> เอ็นดูแม่ครับ
ไก่ไก่
เสียงทำไมน่ารักอย่างนี้ลูกอืม แม่ครับอืมลูกครับ อันนั้นแหละลูก
ป่าพี่ป่า
หมาป่าเหรอ
ป่าเหรอป่า
หมาป่า
พี่ป่าเลย
เฮ้ย
แม่ก็เลยอ่ะ
หนูแบ่งกันเลย
พี่บ้า
อืม
แกะเลยอ่ะ
ครับ เรียกป้าครับก่อนเร็ว
ป้าครับ
ครับผ
<laughs>
ม ครับผม
แม่ครับ เกียวครับ ไอตีต้องเลย
มีตั้ง
ต้องครับ
มีตั้งกัน
แม่ครับ เอาแม่ครับดังๆ
แม่ครับเป็นดังมั้ง
<laughs>
แม่ครับดัง
แม่ครับดังๆ อุ้ย อันนี้แอปเปิลครับ
ครับ
ครับ หมาป่าครับ สิงโตครับ กระต่ายครับ กระรอกครับ เอาเอาเอาสิเต้นใจการ์ตูนสมลูก อืม ไม่ดมกันเบิดมือเฮา นี่เอาไปผาดผล หน่วยผาดผล
คนนี้
อันไหนครับ
เอาอะไร อะไร ต้องไปดูดูที่ นี่
นี่ครับ
นี่คะ ของเล่น
ของเล่น
เล่น
อันนี้เหรอครับ
อันนี้ค่ะ
อืม <laughs> เกี่ยวไหมลูก อืม
นอนได้
อืม เอา
ยัง
ลากมาเองหมดไหมยายน่ะ
ๆอืมเกียงแน่
เอาลากเองมาบัดเดี๋ยวเบิ้ง
โอ้พี่น้องเมืองเมืองโอ้
ลากเอง จะหอบเอียงแน่ลากเอง
เสี่ยวคู่เล่นสงกรานต์บ่ลูก เล่นสงกรานต์แล้วบังเอิญเนาะพรุ่งนี้เล่นสงกรานต์ที่บ้านเรา
เจ็บแค่เลย นี่ลูก หมุนหมุนหมุนไปหมุนให้
แม่ เวลาแม่ไม่อยู่หนูอยากซื้ออันนี้ให้แม่ซื้ออันนี้ให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะลูก
มันแต่มันเยอะมากเลยนะต้องมาก่อน
ได้ค่ะ
ตั้งก่อนถึงมืดเลยนะแม่
ได้ค่ะ
ไหนให้ป้าดูสิ
แม่ปากก่อนมานี่ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ค่ะลูก
หมุนคือหมุนค่ะแข็งเลยแต่ยัง
ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ โอ้ เครื่องครัว จะหาทำอาหารเหรอคะ
อืม
ค่ะ ไปกินไปแล้วนมสดนมเย็นนะลูกไป นั่นนมสดนะไปลูก
ว้าว
นั่นนมสดนะ
น้องเป็นอันนี้
โอเคค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ